สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม World War Hero เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะ Here we go โอเค ยิงไป อือหือ อย่างโหด ก็มาดีครับ โอ้โห เรียบร้อย โอเค ปั๊มยาก่อน ชึบนี่ โอ้โห คือเกมนี้มันดูคล้ายเกม Battlefield มากๆเลยนะครับ ใครที่เคยเล่นเกมนี้แล้วก็สามารถมาโหลดมาเล่นใหม่ได้นะครับ คือเกมนี้มันพัฒนาไปไกลมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟิกนะครับ หรือว่าความหลากหลายภายในเกม คือผมคิดว่ามันสนุกขึ้นนะ โอเค โอ้โห คือมันโอเคกว่าเมื่อก่อนมากๆนะครับ คือเมื่อก่อนมันแทบไม่มีอะไรเลยนะ ยังไงครับจังหวะนี้ เอาเอาระเบิดไปกิน เฮ้ยไม่ใช่ระเบิดดิ หรือเปล่า อ๋อใช่นะครับ ชืบนี่ โอ้โห เราสามารถใช้อาวุธระยะประชิดได้ด้วยนะครับ นี่ ตี เอาเอา โอ้โห เอาพวกฟาดหัว โคตรแรงเลย ยังไงครับจังหวะนี้ เอายิงไม่ทัน โอเค ผมจะเอาเป็นอันนี้นะครับ เซตนี้มันก็จะมีปืน พี จี ด้วยนะ พี จี สี่เก้า หรือเปล่า <laughs> โอเค ยังไงครับจังหวะนี้ คือปืนนี้มันยิงแรงมากๆเลยนะครับ นี่ดูดิ โอ้โห อย่างโหดครับ เกราะแตกล่วงไป เป็นแม็ก อาชีพ นี่ เอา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  โอ้โห มาเยอะเลย มาเฟียไม่กลัวแต่กลัวมา มาเยอะนะครับ ผมก็จะเอาเป็นเซตนี้แล้วกัน ปืนนี้มันเรียกว่าปืนอะไรนะ ทอมสันก็ไม่ใช่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ผมลืมแล้ว โอ้โห ก็มาดิครับ นี่ โอเค เราสามารถหยิบปืนศัตรูมาใช้ได้ด้วยนะครับ คือโคตรดีเลย เอาเอาโอ้โห กระสุนหมด โอ้โห เฮ้ย ตัวนี้ใช้มีดเหรอ วาคิซาชิ วากิซาชิ เฮ้ย น่าสนนะเนี่ย อาวุธอันนี้ คือตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมีตังค์ซื้อปืนนะครับ หรือว่าซื้ออาวุธใหม่นะ ปืนก็ยังไม่ค่อยได้อัพนะครับ คือผมอัปเกรดไปแค่นิดเดียวเอง ตรงนั้นมีศัตรู ยังไงครับ ยิงไป โอ้โห ล่วงไปครับ โอ้โห โดน มาเยอะขนาดนี้ ใครจะไหว โอเคมา เอาปืนนี้นะครับ ไทป์ สี่เก้า หรือเปล่า หืม ปืนนี้ก็ยิงค่อนข้างแรงนะครับ แต่ข้อเสียคือเราเดินช้านะ คือมันเหมือนเป็นปืนกลหนักอะไรแบบนี้นะครับ โอเค มุดท่อ <laughs> อย่างกับหนูเลย โห แล้วดูน้ำ อาบน้ำเย็นสบาย ไม่ต้องไปไหนละ อยู่นี่แหละทั้งวัน อือหือ ฉันทำแบบนี้ได้ทั้งวันเลย พูดแบบกัปตันอเมริกานะครับ โอเค อันนี้ปืนอะไรเนี่ย อืม มาครับ ยังไงครับจังหวะนี้ เจอใครไหมเฮ้ยทอมสันเนาะ เฮ้ยผมยังไม่เคยใช้เลยนะ โห มีสามสิบห้านัด คือเราต้องใช้ประหยัดนะครับ เอาได้ยิงแค่นัดเดียวเอง โอ้ my god อนาถมากเลยชีวิต <laughs> โอ้ย ทำไมไม่ได้ใช้ปืนดีๆกับเขาบ้างเลยเนี่ย โอ้โห ล่วงไปครับ ก็มาดีครับ นี่ยิงยิงยิงหัวแตก headshot เอ้า ยังไง ก็มาดี นี่ขว้างระเบิดไป โอ้โห เต็มเต็ม อือหือ อย่างแรงเลย ปืนอะไรเนี่ย โอ้โห คล้าย เอ เค เลย โอ้โห โคตรแรงเลยปืนนี้ ยังชอบเลย แต่มีแค่ยี่สิบเจ็ดนัดเอง โอ้ย หลังหลังหลัง เอา หลังเข้า ระวังนะเพื่อน มา เดี๋ยวเราจะสนับสนุนนายเอง เอา ยิงไปเลย เอา ยิงให้เกลี้ยงเอา คือเราน่าจะชนะนะครับ รอบนี้นะ โอ้โห นี่ฟาดฟาด เอา เอา โอ้โห ชนะแล้วนะครับ win เย้ เดี๋ยวผมก็จะเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้โห คือโคตรมันเลยนะ ใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถชวนผมเล่นได้นะครับ คือแบบมันมากๆเลยนะครับ คือผมยังติดเกมนี้เลยนะ มาครับรอบนี้ โอ้โห เปิดมาก็โดนเลย โอ้ my god อือหือ เอาอยู่ไหนเนี่ย เอาด้านข้าง โอเค โอ้โห ยิงไป โอ้โห หลังก็มี หลังก็มาหน้าก็เข้า โอ้โห เรียบร้อยไปครับ โห โดนหลอยนะ มา เดี๋ยวเราจะแก้แค้นนะครับ Here we go ทางนี้ไปไม่ได้นะ โอ้โห คือแบบฉากโคตรสวยเลยนะครับ ดูดิ อือหือ คือฉากละเอียดยิบมากนะครับ คือผมอย่างชอบเลย รู้สึกว่าในด่านนี้จะมีรถถังให้เราขี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหารถถังกันนะ ตรงนี้มีอุโมงค์ อืม โอ้ยิงไปดิ นี่ล่วงไป โอ้โห ศัตรูเยอะจัด โอ้โห ไม่รู้ว่ารอบนี้รอบนี้จะชนะหรือเปล่านะครับ คือเราต้องมารอดูกันนะ โอ้โห มีน้ำไหล โอ้ my god คือผมชอบแบบนี้มากๆเลยนะครับ คือมันได้อารมณ์มากๆเลยนะ feel แบบสงครามโลกครั้งที่สองอะไรอย่างงี้นะครับ อือหือยิงไป โหไม่โดนเลยนะ โอ้โหพลาดเป้า ไปละไปละ โอ้โหทำไมศัตรูเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โห คือสู้แทบไม่ได้เลยนะครับ แล้วประเด็นคือฝั่งผมนี่คิวศูนย์นะครับ แล้วดูศัตรูดิ คิวผมไปเจ็ดแล้วนะ คือผมยังไม่เจอเพื่อนตัวเองนะครับ แล้วเพื่อนผมมันหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้ my god โอ้โหอนาถมากเลยชีวิต เหมือนผมโดนลุมคนเดียวเลยนะครับ โอ้โห ดูดิท่านผู้ชม นี่มันยุติธรรมตรงไหนเนี่ย โห โลกนี้ไม่มีความยุติธรรมเลย มาเอานี้ละ ลุยต่อครับ โหทำไมโลกนี้มันโหดร้ายแบบนี้ โอ้โห เพิ่งคิวตัวแรกนะครับ ชีวิต ชีวิตต้องดิ้นรน ใจเย็นนะ โอเค โอ้โห โดนยิงตามหลัง เอานั่นไง นี่ผมว่ามันแปลกๆนะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเพื่อนผมออกหมดทุกคนเลย โอ้แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย ตัวคนเดียว บ้าหรือเปล่า โอ้โห คือผมก็ไม่ใช่ว่าเล่นเกมนี้เก่งอะไรนะครับ คือผมก็พอเล่นได้นะ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แบบสเต็ปเทพอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค แต่ผมจะพยายามแล้วกัน พยายามต่อไปนะครับ เฮ้ย ปืนอะไรเนี่ย เอ็ม หนึ่ง การแลนเหรอ ไม่ใช่ ไทยหนึ่งร้อยนะครับ เฮ้ย น่าสนนะเนี่ยปืนเนี้ย โอ้โห ศัตรูเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเราหาทางหลบก่อน อือหือ เรียบร้อย โอเค ปั๊มยา เอ้า โอ้โห โดนลูกซองนะครับ คือลูกซองเมื่อกี้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะ แต่คือมันโคตรแพงเลยนะครับ คือแบบแพงมาก โอเค ตรงนี้มีทางลัด ผมว่าผมจะไม่ออกไปสู้แล้วแหละ <laughs> คือจะหลบอย่างเดียวนะครับ อืม เราขับรถคันนี้ได้ไหม ดูทรงไม่น่าจะขับได้นะครับ คือรถโคตรเก่าเลย คือปกติไอ้แมปนี้มันจะมีรถถังให้เราขับนะครับ แต่รอบนี้ไม่รู้ว่ามันไปไหนนะ รถถังหายเลย โอ้ my god ตรงนี้มีพยาบาล โอ้โห โดนปืนบายิงนะครับ เฮ้ย รถถัง เอา ไม่น่าจะ ไม่น่าจะขี่ได้นะครับเมื่อกี้นะ โอ้โห ยับเลยท่านผู้ชม คือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ดูดิ แล้วผมจะเรา แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย โอ้ท่านผู้ชม อืมยิงไปดิเอาเอายังไงโอ้โหเรียบร้อยหัวแตก อ่ะ สู้ต่อไปครับ ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องสู้นะ มาโอ้โห โอเคลุยต่อครับ คือเรายังไม่ยอมแพ้นะ ยังไม่ยอมแพ้กับชีวิต โหระยะไกลเกินไปนะครับโดนปืนอันนี้ยิงนะเออมันดูคล้ายๆ เอ็ม หนึ่ง การแลนเลย อืม ใครมีปืนแนะนำก็สามารถแนะนำผมได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะซื้อปืนอะไรดีนะ ผมอยากได้ปืนที่แบบดีที่สุดนะครับแล้วก็คุ้มค่าที่แบบที่เราจะที่เราจะซื้อนะครับคือผมไม่อยากแบบเปลืองตังค์เฉยๆนะ คืออยากได้ของดีด้วยนะครับ อืมใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถแนะนำผมได้นะ โอเค โอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ย sniper เหรอ เฮ้ยลูกซอง เฮ้ยสวยเลยอยากใช้มานานแล้ว เพิ่งเคยใช้นะครับ โอ้โห อะไรเนี่ยยิงไม่โดนเหรอ โอ้ my god ยิงไปดิเอาเอายิงพลาด คือ อาร์ พี จี เอาไว้ยิงคนมันไม่ค่อยดีเลยนะครับคือคือถ้าแบบเรายิงระยะใกล้อะไรอย่างงี้มันยิงไม่ค่อยโดนเลยนะ เหลืออีกยี่สิบสี่วินะครับ ผมว่าผมน่าจะแพ้แล้วดูดิ คิวได้แค่คิวได้แค่สี่ตัวเองนะครับเอาเอายิงระเบิดใส่ตัวเอง เอายิงบนฟ้าเนี่ยเหรอไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว เล่นไปก็แพ้ มา ขอสู้จนแบบวินาทีสุดท้ายแล้วกันเอายิงยิงเอาเอายิงเข้าไปเอา <laughs> โอ้ยอะไรจะโหดขนาดนี้เนี่ยเอาเลเวลเพิ่มแล้ว level up อ้าวจบแล้วครับแพ้ ไม่เป็นไรครับแพ้แบบสมศักดิ์ศรี โอ้โหสู้จนวินาทีสุดท้ายนะครับ คือเพื่อนเราน่าจะออกหมดเลยนะ หรือเปล่านะครับ คือเราแทบไม่เหลือเพื่อนเลยนะ โอ้โหดูดิ คือฝั่งผมมีแค่สามคนเองนะครับคือฝั่งนู้นนี่มีห้าคนเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.